ทำแรปสลัดผักเอาไว้กินเองกันค่ะทุกคน ไม่คิดว่าแผ่นแรปสลัดเนี่ยมันจะทำง่ายขนาดนี้นะคะ เราเนี่ยไปแอบแกะสูตรของพี่ๆมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลองทำกัน แต่ว่าอย่างแรกเลยเราก็จะมาเตรียมพวกวัตถุดิบต่างๆก่อนนะ เขาใช้เป็นผักคอสอะ แต่ว่าเราไม่มีก็เลยเอาเท่าที่มีไปก่อนค่ะ นำผักไปล้างนงล้างน้ำให้สะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยก็จะมาเตรียมแครอทกันค่ะ แครอทเนี่ยเราก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หรือว่าจะขูดเอาก็ได้ 2 วันนี้ที่บ้านลมพัดแรงมากทุกคน เราก็จะได้ยินเสียงลมพัดด้วยนะ พี่ๆบอกว่าไม่เห็นผักขมใส่กระโปรงแบบนี้เลย ใส่แล้วมันดูแปลกๆดี เครื่องและวัตถุดิบของเราก็เสร็จสรรพแล้วนะทุกคน จะทำแรปสลัดแค่ตัวเดียวใช้ไก่ทั้งตัวเลยเหรอเนี่ย จริงๆใช้ไม่หมดนะ ใช้แค่นิดเดียว ส่วนผสมในการทำแป้งแรปเนี่ยก็คือง่ายมากๆเลยทุกคน ให้ใส่ผักลงไป 1 กำมือ แล้วก็ไข่ 1 ฟอง ตามสูตรเนี่ยพี่ๆเขาจะใช้ข้าวโอ๊ตนะ แต่เราไม่มีก็เลยใช้แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะ เครื่องปั่นที่ผักขมเลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นของซิมพลัสนะคะ ตัวนี้เขาดีไซน์ออกมาได้สวยมินิมอลมากๆเลยค่ะ แถมเวลาใช้งานก็ง่ายค่ะ ราคาไม่แพงด้วย ที่สำคัญซิมพลัสเขามีประกันมาให้ 1 ปีเต็มเลยนะ ถ้าเครื่องพังเมื่อไหร่เนี่ยไม่ต้องรอซ่อมเลย เขาจะส่งเครื่องใหม่ให้เลย ถ้าได้เนื้อละเอียดแบบนี้แล้วถือว่าได้แล้วนะ จากนั้นก็คือตั้งกระทะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อยไปลงตัวแป้งกัน แผ่นแรกเนี่ยผักขมยังทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แป้งมันถือว่ายังหนาเกินไป พลิกไปรอบแรกเท่านั้นแหละทุกคน เกือบไม่รอด ด้านหนึ่งรอสักประมาณ 3-4 นาทีค่ะ แล้วก็ค่อยพลิกกลับด้าน เหมือนผักขมเนี่ยจะทำแผ่นมันเล็กไปนิดนึง ก็เลยทำชิ้นมันออกมาได้แค่ชิ้นเล็กนิดเดียวค่ะ ห่อเกือบไม่ได้เลย ส่วนน้ำสลัดก็ไม่มีค่ะ ก็เลยใช้มายองเนสในเซเว่นแทน เนี่ยทุกคนพอลองห่อดูแล้วมันไม่เหมือนแรปผักเลย มันดูเหมือนทาโก้มากกว่า ห่อมันได้ไม่หมดก็ทำแบบนี้ไปเลย อุ๊ย พอทำออกมาแล้วดูน่ากินอยู่นะทุกคน แรปสลัดอันจิ๋วหลิวของเรามาชิมรสชาติกัน
ได้
ชิ้นแรกลองชิมแล้วรสชาติโอเคอยู่นะทุกคน และแผ่นแรปที่เราทำเนี่ยมันก็ได้หลายแผ่นเลย ก็เลยจะทำแบ่งไว้น้องๆด้วย
นี่ โคตรน่ารักอะดู อร่อยมาก โคตรอร่อยอ่ะ
รู้ไหมว่าเขียวๆคืออะไร มันทำมาจากผัก ผักสลัด น้องแมว แมวอยากกิน <laughs>